มาทำขนมตามอีโมจิด้านบนกันค่ะทุกคน ให้ทายว่าจะได้เมนูอะไรเขียนคอมเมนต์มาบอกจีนหน่อย เห็นจีนทำขนมแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าจีนไม่ได้ทำเองค่ะ จีนมาเรียนที่นี่เลย Playground ที่นี่เนี่ยอยู่ที่เมืองทองนะคะ เป็นทางร้านเบเกอรี่แล้วก็โรงเรียนสอนทำขนม ตื่นเต้นมากที่ย่านเมืองทองก็มีโรงเรียนสอนทำขนมด้วย อุปกรณ์ไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยค่ะ เขามีเตรียมไว้ให้ครบเลย ตอนแรกเนี่ยคุณครูก็จะสอนเราทำขนมก่อนใครไม่มีพื้นฐานไม่ต้องกลัวนะคะทำได้ทุกคนแน่นอนเพราะคุณครูค่อยๆสอนเลย หลังจากที่คุณครูสอนเสร็จแล้วก็ตาเราค่ะ อันนี้เขาจะตวงส่วนผสมมาให้เราเลยนะ เราไม่ต้องตวงเอง จะเห็นว่าตอนแรกๆจีนคือเก๊ๆกังๆมากเลยทุกคน พอคุณครูเห็นว่าจีนเก๊ๆกังๆครูก็เดินมาบอกเลยค่ะว่าต้องทำเทคนิคแบบนี้แบบนี้นะ ซึ่งบางอย่างที่จีนไม่รู้เทคนิคเนี่ยจีนก็มารู้จักในคลาสนี้เลย แต่ตอนหลังๆก็คือให้พี่กายทำนะคะ คือจีนไม่มีพื้นฐานเรื่องทำขนมจริงๆค่ะทุกคน กลัวจะทำเละมาถึงตอนนี้ทุกคนน่าจะรู้แล้วนะว่าจีนทำขนมอะไร แล้วก็ที่นี่เนี่ยเขามีสอนทำข